เก่งก้อยเดี๋ยวเวลาไปหาปลากันแล้วลูก พร้อมไหมลูก
ไม่พร้อม
ไม่พร้อม
อ้าวเป็นอะไรอะลูกไหนมาหาพ่อดิลูกมา
หนูกลัวตกน้ำหนูว่ายน้ำไม่เป็น
บ้านเรามีเสื้อชูชีพไหมครับพ่อ
เอ๊ะ ไม่น่าจะมีนะลูก
แล้วจะทำกันไงกันดีล่ะ
อ๋อ ผมนึกออกแล้ว ผมจำได้ว่าครูเคยสอนวิธีการทำอุปกรณ์ป้องกันการจมน้ำแบบ DIY ทำง่ายๆได้ที่บ้าน
มันจะเป็นยังไงอะลูกฮะ
ครูสอนว่าให้หาแกลลอนพลาสติกเปล่าที่ไม่ใช้แล้ว หรือขวดน้ำใบใหญ่ๆ3ขวด และก็เชือกกับเป้เปล่าๆ ได้อุปกรณ์ครบแล้ว เราก็เอาเชือกมาคล้องกับแกลลอนเพื่อทำสายคล้องแบบนี้ เห็นไหมพ่อ ได้แล้ว
อืม <laughs>
ส่วนอันนี้ขวดน้ำพลาสติก ให้เราเอาขวดน้ำ3ขวดใส่ลงในกระเป๋าเป้ แค่นี้ก็จะได้อุปกรณ์ป้องกันการจมน้ำแล้ว
ไหนพ่อลองสิลูก พ่อลองสิลูก เออ <laughs> พ่ออันนี้นะ เออ
เอ๊ะ แต่เรายังไปบ่อน้ำไม่ได้นะ พอทุกคนต้องมีอุปกรณ์คนละ1ชิ้น เราต้องทำเพิ่มอีก1ชุด
ว้าว ก้อยมานี่ลูกเดี๋ยว นี่แหละลูก ถือให้พ่อหน่อย ลูกนะ ไม้พ่อลูก ระวังนะลูกเอาไม้ไปพ่อ เพราะว่ามันดูแปลกๆนะลูก
ใช้ได้ไหมล่ะพ่อ
ขอแน่นๆนะพ่อ
ก่อนแน่ๆนะ ใช้ได้ไหมล่ะพ่อก่อนแน่ๆนะ
นี่ไงล่ะครับ สาเหตุที่คนจมน้ำก็เพราะคิดว่าน้ำตื้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว แหล่งน้ำธรรมชาติ พื้นใต้น้ำมีความลึกไม่เท่ากัน เสี่ยงต่อการจมน้ำได้
หูมีประโยชน์จริงด้วย และเป้ของพี่ก็ใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมพี่เก่ง
สมมติว่าเราอยู่ในน้ำแล้วเดินไปที่น้ำลึกๆ เป้เนี่ยก็จะช่วยให้เราลอยแล้วก็ไม่จม เห็นไหม เราก็เกาะไว้แบบนี้
แล้วเวลานั่งเรือหรือลงไปในน้ำต้องใส่เสื้อชูชีพหรือเสื้อพยุงตัวทุกครั้งนะคะ
มาช่วยกันป้องกันการจมน้ำทุกครั้งที่ออกไปเก็บผักหาปลา นั่งเรือหรือเล่นน้ำหรือว่าทำกิจกรรมทางน้ำนะครับ ต้องใส่เสื้อชูชีพด้วยทุกครั้งเสมอ
แต่ถ้าไม่มีก็ให้ทำอุปกรณ์ลอยน้ำและนำติดตัวมาด้วยเสมอนะครับ และต้องมี1ชิ้นต่อ1คนด้วยครับ
<laughs> เดี๋ยวพ่อดูดิ ใส่เลยลูก ด้วยความห่วงใยจากกองป้องกันการบาดเจ็บกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข